Hi everyone, welcome to my channel. Hi girl, can you talk about yourself?
大家好，我叫陈小玲。พวกเราคือ นักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ มหาลัยศรีปทุมชลบุรี เราฝันอยากโกอินเตอร์ เย้
เพราะชอบพูด ชอบคุย ชอบ entertain ชาวบ้านชาวช่องเขา ตอนนี้ก็ดีใจนะ ที่ได้ใช้สิ่งที่เรียนมา หาเงินตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ เลิศปะล่ะการเป็นยูทูบเบอร์คือโคตรสนุก ได้พูดทั้งวัน เฮ้ย หรือจะเอาดีทางด้านนี้ดี ตอนแรกก็พูดผิดพูดถูก แต่ตอนเนี้ยมาไกลมาก ต้องขอบคุณอาจารย์ที่ friendly มาก ไม่รู้อะไรก็แค่ถาม ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น นอกจากเรียนภาษาอังกฤษ ยังได้เรียนจีนอีก เรานี่มันก็อินเตอร์ใช้ได้นี่หว่า เฮ้ย แล้วใครจะไปเชื่อ เข้าเรียนที่ศรีปทุมแต่ได้ปริญญาถึง2ใบ ทั้งที่ศรีปทุมและมหาลัยกุ้ยโจว โดยรวมชีวิตที่นี่ตอนนี้ก็คือ living my best life ไปเลยสิคะ So cool. Discover the real you ค้นพบความเป็นคุณที่นี่